ด้วยนวัตกรรมทางเทคโนโลยีการผลิตสื่อที่ก้าวหน้า ในสมัยที่เราพูดกันติดปากว่า ขอเพียงมีสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่อง ใครๆ ก็สามารถเป็นสื่อได้ แต่การเป็นสื่อที่สร้างประโยชน์ให้กับประชาชน นำข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นมาเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบ เป็นสื่อที่สร้างสรรค์สังคม นั่นต่างหากคือเนื้อแท้ของคุณค่าในการเป็นสื่อมวลชน ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง คณะกรรมการสนับสนุนการจัดและขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพจังหวัดหนองบัวลำภู ได้จัดเวทีสมัชชาสุขภาพจังหวัดหนองบัวลำภูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางศิวพร ฉั่วสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธานเปิดเวที รับฟังร่างมติสมัชชาสุขภาพจังหวัดหนองบัวลำภูทั้ง ห้า ประเด็น ซึ่งมีสมาชิกและภาคีเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดหนองบัวลำภูจากทุกภาคส่วน เข้าร่วมในเวทีเสวนาครั้งนี้ ซึ่งเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการของนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ ซึ่งมีเป้าหมายและทิศทางที่จะสร้างสุขภาวะของคนและสังคม ซึ่งจังหวัดหนองบัวลำภูนั้นได้มีการดำเนินงานและขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมมาอย่างต่อเนื่อง ได้แก่การจัดการปัญหาผู้มีสถานะและสิทธิกลุ่ม หกศูนย์แปด ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง การขับเคลื่อนประเด็นการฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยการส่งเสริมเศรษฐกิจในระดับครัวเรือน ผ่านแนวทางการดำเนินงาน เกษตรอินทรีย์ วิถีหนองบัวลำภู อาหารปลอดภัยจากท้องนาสู่พาข้าว และการจัดการสื่อสารอย่างมีส่วนร่วมในวิกฤตสุขภาพ การดำเนินงานในการขับเคลื่อนนโยบายนั้น จะขาดภาคีเครือข่ายที่สำคัญอย่างหน่วยงานต่างๆ และสื่อมวลชน ทางภาครัฐ และเอกชนไปไม่ได้เลย ในการที่จะนำข้อมูลที่มีประโยชน์เหล่านี้ ไปสื่อสารให้ประชาชนได้รับทราบและเข้าใจ และด้วยการสร้างการมีส่วนร่วม เช่น กลุ่มไลน์สาธารณสุขรักสื่อ ก็ช่วยให้สื่อมวลชนในจังหวัด ได้เข้าถึงข้อมูลที่มีประโยชน์จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภูได้ง่ายขึ้น รวมถึงทำให้สื่อมวลชนได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน สร้างเครือข่ายการรับรู้ให้เกิดขึ้นในจังหวัด เพื่อประโยชน์ของประชาชนในจังหวัดหนองบัวลำภู และเพื่อสุขภาวะของสังคม ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ ผู้สื่อข่าวจากสวทหนองบัวลำภู รายงาน